สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ วันนี้หงก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมในช่วงของเดือน ธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูซิว่าในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูแบบใช้ คลิปหงเนี่ยจะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ก็คืออย่างที่บอกก็คือคนที่ใช้ลัคนาเนี่ยนะคะ ก็คือคนที่ไปผูกดวงนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยมานะ ก็นะคะ ใครที่รู้วันเดือนปีเกิดเนี่ยไปผูกดวงมาแล้วจะได้รู้ว่าลัคนาเราเนี่ยมันอยู่ในช่องเนี่ยมันจะเป็นแต่ละราศีนะคะ ก็คือพอเราได้วันเดือนปีเกิดมานะคะ มาคำนวณนะคะ โดยใช้ปฏิทิน ร้อยปีแล้วก็ดูองศาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมาลงลงเลขในนี้นะคะ ก็จะดูลัคนาอ่ะคนนี้อ่าราศีพฤษภนะอ่าคนนี้ราศีอะไรก็จะใส่ไว้เพราะว่าคำนวณจากอ่าเวลาเกิดนะคะ มันจะค่อนข้าง แม่นยำกว่านะ แต่ว่าคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็สามารถดูได้ใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะดูช่วงเกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ก็อยู่ในช่วง อ่าราศีกุมนะคะ ก็จะเกิดช่วงนี้ก็คือราศีกุม เพราะว่าดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยแหละนะคะ เขาจะเป็นตัวกำหนดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะคะดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ ใครที่สนใจอยากจะผูกดวงนะคะ ว่าเพราะเรามีเวลาเกิดอยู่ อยากจะรู้ว่าเราเนี่ยอยู่ลัคนาอะไรก็สามารถนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะ แม่หงเนี่ย คุณแม่เขาดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็บางลูกดวงเนี่ยพอดูเสร็จใช่ไหมคะ อันนี้ดวงของเพื่อนหงไม่เป็นไรนะคะ ขอเขาแล้ว ก็คือก็จะบางคนเนี่ยก็จะฝากไว้ที่เราเลย ก็เวลามีอะไรเข้ามามีคำถามก็ ก็จะหยิบอันเนี้ยเป็นของคุณเนี่ยมาดูนะคะเออแล้วก็ดูดาวที่มันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะ ก็ใครที่สนใจนะคะ เป็นแพ็กเกจผูกดวงแล้วก็ห้าคำถามนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ อ่าการงานการเงินโชคลาภสุขภาพก่อนนะคะไปดูซิว่าชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างเดือนธันวาคมนี้นะคะ ธันวาสองห้าหกหกนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยดึงพลังงานเกี่ยวกับการเงินนะคะ โชคลาภการงานสุขภาพมาดูว่าช่วงธันวาคมนี้ต้องระวังอะไรนะคะ เรื่องดีๆอะไรนะคะกำลังจะเกิดนะ ขอเป็นตัวแทนเลือกให้สิบใบนะคะ ราศีกุม สองห้าหกหกนะคะ เรื่อง เกี่ยวเกี่ยวกับการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ การเงินเนี่ยสำคัญนะ ขอให้เห็นชัดๆ หรือว่าเงินเนี่ยจะได้ไม่ได้นะคะ เออ เพราะว่าไม่มีเงินก็ลำบากนะคะ เงินก็ไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่ถ้าไม่มีมันก็ลำบากเหมือนกันนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่ความสุข แต่มันก็อำนวยความสะดวกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามต้อง ดิ้นรนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน นะ ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญแปลว่าคุณก็มีเงินนะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินนิดนึง หรือมีเรื่องให้ใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะใช้ละ ต้องพยายาม ไม่ให้ใช้ คือ คือเหมือนกับว่า พยายามที่จะไม่สุรุ่ยสุร่ายอะนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายนะ แต่ว่าอาจจะใช้เงินไปในเรื่องต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย พอได้แล้วนะ เดี๋ยวเงินหมดอะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยยังมีเงินอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ทีนี้ว่ากลัวใช้จน ไม่เหลือนะคะ กลัวเหมือนกันก็เลยเริ่ม เริ่มเก็บเงิน เริ่มไม่ใช้ละ เริ่มแบบพยายามคุมตัวเองนะคะ ก็แสดงว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่มีเงินเข้ามา แล้วก็มีเรื่องของรายจ่ายเยอะ <laughs> จริงๆด้วยเห็นไหมคะ ผมบอกแล้วว่าคุณมีเรื่องใช้เงินนะ มันก็เลยเหมือนกับว่ากลัวว่าเงินเนี่ยมันจะหมด ไม่ใช่ไม่มีนะ มี แต่ว่าใช้เยอะนะคะ สองเหรียญเนี่ยใช้จนแบบ โอ้โห ใช้เยอะอะนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะมีมาเพิ่มไหม ก็เนื่องจากว่ามันมีไพ่เดวิลนี่เอง ก็คือเราอาจจะมีความอยากนะคะ มีความต้องการหรือไม่มีความอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ทุกเรื่องนะ ไพ่เดวิลเนี่ยมันเป็นความอยากได้ทุกเรื่องนะคะ เรื่องของสัมพันธภาพก็ตามซื้อของก็ตามหรืออยากได้อะไรที่มันเป็นของใหญ่ๆนะคะ ตัดสินใจแล้วแบบเออมันยังไม่ควรซื้อแต่ว่าเราก็อยากได้อะนะคะ มันก็เลยทำให้ อาจจะใช้เงินไปเยอะช่วงนี้ราศีกุมนะเนี่ยไพ่มันขึ้นมานะคะ ใช้ไปกับอะไรต้องไปหาดูซิโอ้ อาจจะใช้ไปกับแฟนนะคะเนี่ยตำแหน่งแฟนมันขึ้นไพ่สิบดาบสิบดาบอยู่ตรงไหนอยู่ในตำแหน่งคู่รักอยู่ในตำแหน่งคนใกล้ตัวอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนพ่อแม่พี่น้องนะคะอาจจะใช้เงินเนี่ยส่งมาให้พ่อแม่พี่น้องนะพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้นี่ตัวคุณชาวราศีกุมก็ส่งมานะคะก็เราดูได้เพราะตำแหน่งที่มันเสียนั้นไปอยู่ข้างๆพ่อแม่พี่น้องนะเพราะฉะนั้นเงินที่เสียไปเนี่ยก็คุณน่าจะไปช่วยไม่ให้คนรักนะคะ คนรักไม่ก็ญาติคนสนิทใกล้ตัวลูกเต้านะคะได้หมดนะเนี่ย นะเพราะว่าลูกเต้าคุณอยากให้เขาสบายนะคะหรือคุณต้องการที่จะเทคแคร์ดูแลนะคะอยากให้เขาแบบ คือมันจะปีใหม่แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเออตัวคุณโอเคอยู่แล้วนะคะมีเงินอยู่แล้วแต่ว่าญาติพี่น้องเนี่ยอยากจะช่วยเหลือนะคะเขาอยากได้อะไรคุณก็ช่วยเขาอะไรแบบนี้มันก็เลยเงินเนี่ยไปตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเรานี่แหละหรือไม่ก็แฟนนะคะ อืมที่ผ่านมาจริงๆนะคะ บางคนเนี่ย บริวารลูกเต้าสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่สบายนะคะ ก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลคุณอาจจะต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ สามดาบสิบดาบไพ่เดวิลนะ เออก็เลยทำให้ต้องเสียเงินเยอะนะคะ การเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันบอกแล้วการเจ็บป่วยเนี่ยมันเรื้อรังนะ มันก็เลยมันจะต้องใช้เงินนะคะนะใช้เงินไปกับบริวารก็ได้คนใกล้ตัวก็ได้มันได้ทั้งสองแบบนะคะ อืม คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเซ็งๆนะคะ คือตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่มีปัญหานะ อยากจะเก็บเงิน ชาวราศีกุมเนี่ยอยากจะเก็บเงินได้เงินมาก็ไม่อยากจะใช้นะคะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้นะ มันก็อดไม่ได้นะคะ มันก็ต้องใช้นะ เพราะว่า นะ คนญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยมันก็ อดไม่ได้ แถมยังนะคะ มีเรื่องของคนรักเข้ามาอีก มีเรื่องของคนรักเข้ามาอีกนะ คือคุณเป็นคนที่จริงๆแล้วน่ะ ดูตามหน้าไพ่เนี่ยช่วงนี้คุณจะรู้สึกค่อนข้างขี้สงสารนะคะ มีความรักเพื่อนมนุษย์ มีความรัก คือเขาเรียกว่าอะไร มีไพ่ Lover มีไพ่ Devil นะคะ ไปกับ คนข้างๆรอบตัวญาติพี่น้องอะนะคะ เออ จะรู้สึกว่าช่วงนี้จะสงสาร จะรู้สึกอยากช่วยเหลือมากนะคะ เนี่ยดูสิเป็นราชาถ้วยนะคะ แต่ตัวคุณเองอะตัวคุณเองก็จะมีคนสนับสนุนนะ เออ ไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่ห้าดาบ คือบางครั้งเนี่ย ห้าดาบกับเก้า เก้าคทาเนี่ย มันหมายความว่า คือดูจากเนี่ย คือบางครั้งเนี่ย คุณรู้อยู่ว่ามันจะเรียกว่าอะไรอะ รู้ทั้งรู้มันก็ มันต้องใช้เงินเยอะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า เออ อีกนิดนึง อีกหน่อยนึงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ กลายเป็นว่าใช้เงินเยอะนะคะ ก็เนื่องจากว่า <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ญาติพี่น้องคุณก็เขาเรียกว่าอะไรอะ บางตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันบางครั้งการที่เขาอาจจะส่งขอเงินมาหรืออะไรมาอะไรเงี้ย บางครั้งคุณก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันจริงหรือไม่จริงนะคะ เอาไปใช้ในเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีอะนะคะ มี Lover มีราชาถ้วย มีไพ่ Devil เนี่ย คุณก็เลยอาจจะ ช่วยเหลือเขาไปโดยที่เออช่างมันเถอะไม่ได้คิดอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะสงสัยแต่ว่าก็ช่างมันอะไรเงี้ยนะ ด้วยความที่รักคนรอบตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าการเงินมีเข้ามาค่ะ การเงินมีเข้ามาไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ว่ามีเรื่องรายจ่ายเยอะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ หรือมีเงินรอจ่ายเยอะนะคะ มาจากคนรอบตัวบริวารนะคะ ญาติพี่น้องต่างๆนะ อาจจะต้องช่วยเหลือเขาจนคุณรู้สึกว่า <laughs> เงินฉันจะเหลือหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็มีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงก็มีนะคะ ไม่ต้องกลัว บางคนเนี่ยอยู่ต่างประเทศแล้วส่งเงินมาช่วยคนที่บ้านนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อาจจะอยู่คนละที่ไปไปมาๆนะ แต่ว่าเงินเนี่ยส่งมาช่วยเหลือนะคะ คนที่อยู่รอบตัวนะช่วยเหลือตลอด มีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ถ้าบางคนไม่ได้ใช้จ่ายกับครอบครัวหรือคนนะคะ ก็มีสิ่งที่ต้องเสียนะคะ มีสิ่งที่ต้องซ่อมนะคะ เอ่อ ต้อง ต้อง อ่า เขาเรียกว่าซ่อมแซมอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ เป็นคอมพิวเตอร์ พวกเกี่ยวกับไอทีต่างๆ หรือไม่ก็ต่อเติมบ้านนะคะ บางคนอาจจะต่อเติมอะไรบางอย่างนะคะ ที่บ้านก็ได้นะ มันมีไพ่ตัดอยู่ เป็นไพ่ก่อสร้าง เป็นไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่หมดไปกับญาติพี่น้องนะคะ ก็จะไปเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถ ซ่อมแซมอะไรต่างๆ ถึงคราวมีจ่ายประกันไหมนะคะ ถึงรอบแล้วครบดีลแล้วต้องเอารถไปเช็คนะคะ ต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรต่างๆ ที่มันถึงดีลก็มีโอกาสนะ ทำให้มันต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ มันก็ต้องใช้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ตัวคุณยังไงคุณก็มีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ชาวราศีกุม ส่วนเรื่องโชคลาภอ่ะ หงยังไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นโชคลาภเลย เห็นแต่ว่ามันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ เป็นเงินของคุณเก็บ เป็นเงินที่คุณทำงานแล้วเก็บสะสมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อาจจะ ต้องอย่า อย่า อย่าไปเสี่ยงโชคมากเลยนะคะ หงมองว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังนะคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ บางครั้งคุณอาจจะสงสัย เนื่องจากว่ามันมีไพ่เดวิล มีไพ่ห้าดาบนะ ว่าคนที่เขาขอเนี่ย เขาวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยมันตรงกับที่เขาขอหรือเปล่านะคะ บางครั้งก็ อาจจะให้ใครยืมเงินก็ต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้คืนนะคะ สำหรับถ้าคนที่ไม่ใช่พี่น้องแล้วเขามาแบบว่าเออเขามีปัญหามีเรื่องมีนู่นมีนี่มีนั่นต้องระวังเรื่องแบบนี้นะ ที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในครอบครัวหรือคนญาติพี่น้องคุณนะคะ อาจจะไม่ได้เงินคืนนะ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็ ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ มีเงินเข้ามาจริง แต่ว่า เงินรอใช้ก็มีอยู่นะ เรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของกระดูกนะ เรื่องหลังนะคะ เรื่อง อ่า ที่เกี่ยวกับระวังโรคปอดนะคะ โรคปอดด้วยนะ โรคที่เกี่ยวกับช่องอกนะคะ โรคโควิดก็กลับมาระบาดอีกครั้งแล้ว เพราะฉะนั้น โรคไข้หวัด ไทป์ เอ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็ มันก็เหมือนกับมันเปลี่ยนอะนะ มัน มัน มันกลายพันธุ์หรืออะไรไปอย่างเงี้ย แต่ก็รักษาได้ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีหมออยู่นะคะ มีไพ่หมออยู่ไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าก็อาจจะ จะเหนื่อยบ้างอะนะคะ อาจจะเหนื่อยมากนะ คุณทำงานจนเหนื่อยมาก อาจจะกลับบ้านสลบแบบนอนหลับไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะไพ่สิบดาบเนี่ยมันเป็นเหนื่อยงานเยอะนะคะ กลับไปก็สลบอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นะคะ ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ กระดูกสันหลังนะคะ บางคนอาจจะมีการผ่าตัดเล็กๆก็ได้นะ มีการผ่าตัด มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า มีเข็มนะคะ ฉีดยาไหมนะคะ ไปฉีดวัคซีนก็ได้นะ ก็ระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะ แต่ก็ ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีไพ่ดีอยู่นะ ข้างๆตัวมีไพ่ดีไพ่หมออยู่นะคะ ทีนี้ หมดแล้วเนอะ สุขภาพแล้วนะคะ โชคลาภไม่แนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องของการเงินก็หนึ่งระวังอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ถูกถูกหลอกได้นะ มีสิทธิ์ไม่ได้เงินคืน ถ้าจะให้ให้ญาติพี่น้องก็พอนะคะ ให้ญาติพี่น้องก็คนข้างตัวน่าจะช่วยเหลือเขาได้มากเหมือนกัน เพราะว่าดูเหมือนก็เขาก็บริวารกับข้างตัวเนี่ยลูกนะคะ ลูกกับคนข้างตัวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างใช้เงินเหมือนกันอาจจะป่วยอาจจะไม่สบายนะคะ หรือว่าอาจจะต้องใช้เงินแล้วคุณเองก็อาจจะให้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะ ที่มาแบบโอ๊ยไม่แบบว่าสงสารเธอขอขอยืมเงินอะไร คนขอยืมเงินต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามีสิทธิ์ถูกหลอก มีสิทธิ์ถูก ถูกเชิดนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปค้ำประกันใครด้วยนะช่วงเนี้ยนะคะ อย่าไปยุ่งกับใครเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะคะ ชาวราศีกุมนะ ทีนี้ไปดูไพ่ความรักกันนะคะ ไปดูความรักสิว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูความรักของชาวราศีกุมนิดนึงนะคะ ความรักในช่วงของเดือน ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ขอดูความรักของชาวราศีกุมหน่อยนะ ความรักของชาวราศีกุมเดือนธันวาคม สองห้าหกหก จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอผมเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้สิบใบนะ ราศีกุมขอให้ช่วยดึงพลังงานความรักขึ้นมาบอกหน่อยนะคะ จะได้ระมัดระวังนะ จะได้เป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์นะคะ ความรักของกุมจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ความรักเป็นยังไงเนาะ ขอดูหน่อยเนาะ ความรักเป็นยังไงนะ ใบแรกนะคะ โอ้โห เห็นไหมบอกแล้วว่ามีไพ่เงินอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้หงเห็นว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีไพ่สองเหรียญอยู่ ถ้าสมมติว่าตัวคุณกำลังกู้เงินกู้บ้านนะคะ กู้เงินแบงก์หรือรอเงินที่ สมัครไปนะคะ สมัครสินเชื่ออะไรต่างๆ มีโอกาสที่แบงก์เขาจะปล่อยกู้กับคุณนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เพราะว่าหงอ่านไพ่เชื่อมกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้ไพ่การงานการเงินสุขลาภเนี่ย มันมีสองเหรียญอยู่ แต่หงไม่เห็นว่ามันมีเงินก้อนเข้ามา ก็เลยไม่แน่ใจว่ายืมไปแล้วมันจะได้ไหม แต่ว่ายังไงเนี่ยคุณก็มีเงินใช้อยู่นะคะ แต่พอมาดูในเรื่องของความรัก ไพ่ตัวคุณขึ้นไพ่คิงถือเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเหรียญเมื่อกี้ในหน้าเมื่อกี้มีโอกาสที่คุณขอยืมเงินไปแล้วคุณจะได้เงินนะคะเนี่ยมันมีมีโอกาสที่คุณจะได้เงินแบงค์เข้ามา เพราะว่าตัวคุณตัวคุณขึ้นไพ่คิงถือเหรียญ เพราะฉะนั้นจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ผมมองว่าคุณอาจจะกำลังมีความรักกับคนที่อายุ อายุ อายุ ต่างกัน นะ คุณอาจจะแก่กว่าเขา หรือเขาอาจจะแก่กว่าคุณนะคะ แต่ว่ามันมีความต่างวัยกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ จะเรียกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพันธะอยู่นะ เออ แล้วก็ มีการ support กันด้วยนะคะ ไม่คุณ support เขา เขาก็ support คุณนะคะ แต่หงมองว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ยคุณน่าจะ คุณน่าจะ support เขาเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าเชื่อมกับหน้าไพ่เมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ Lover ใช่ไหม มันมีไพ่ Lover มีไพ่ อ่า เขาเรียกว่า Devil มันเป็นความรัก คุณเองอาจจะเป็น คือความรักของคุณมันจะเป็นความรักที่มันไม่ค่อยเปิดเผยนะ เป็นความรักที่ แอบซ่อนนะคะ ไพ่ตำแหน่งคนรักมันขึ้น Hangman ก็แสดงว่าคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีพันธะอยู่ เขายังไม่ได้เลิกขาดกับคนเก่า ไพ่มันก็เลยขึ้นเป็น Hangman นะคะ มีการมีการสงเคราะห์กัน มีการ support กันในเรื่องของเงินนะคะ ในในในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ อันนี้แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะ แต่ว่ามันมีการให้กันอยู่นะคะ เห็นเห็นว่ามันมีการให้กันอยู่ แต่ว่าก็คือมีการ support กันนะ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีลักษณะแบบไปไปมามานะคะ คือใจคุณน่ะอยากจะเปิดเผยนะ ใจคุณเนี่ยอยากจะทำให้มันถูกต้องนะคะ ในใจตำแหน่งในใจเนี่ยมันเป็นไพ่ The Sun คุณอยากทำให้มันถูกต้อง คุณอยากจะได้เขาเข้ามาครอบครองให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไพ่มันขึ้นสี่ดาบกับไพ่ห้าถ้วย ก็คือเป็นความรักที่มันมาครึ่งเดียว แล้วเป็นความรักที่มันเปิดเผยไม่ได้อะนะคะ แต่ว่ามันมี passion อยู่ในนั้น มันมีไพ่ Devil มันมี Lover มันมีไพ่ Ace of Wands นะคะ คุณกับเขาก็ค่อนข้าง เขาเห็นคุณก็เป็นเกิดอารมณ์ทุกครั้งนะคะ หรือคุณเห็นเขาคุณเกิดอารมณ์ทุกครั้งอะนะ ไพ่มันเป็นลักษณะแบบนั้น มันก็เลยบางครั้งอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้นะคะ ในเรื่องของความรักชาวราศีกุมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหงมองว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อในลักษณะแบบนี้แหละ แต่ถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีความสุขนะ คือหงไม่ได้ คือไม่ได้ก็เข้าใจนะคะ บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือไป control ชีวิตของคนที่เขาชีวิตใครก็ชีวิตมันนะคะหงมีหน้าที่อ่านไพ่ก็อ่านนะคะ ก็ อย่างที่รู้กันอยู่เราโตๆกันแล้วนะคะ แล้วก็ กรรมใครกรรมมันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไปตัดสินนะ ใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่บอกได้ว่า อ่ามันอาจจะเป็นความรักที่มันไม่สมหวังนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ต้องไปไปมามานะคะ ต้องแอบแอบซ่อนๆนะ แต่ว่ามันมีผลประโยชน์ในความรักนี้นะคะ อาจจะมีการ support กัน มีการช่วยเหลือกันนะคะ เป็นความรักต่างวัยนะ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้มันชัดเจนยังไงก็ตามนะคะ พยายามยังไงก็ตาม แต่ว่ามันมันมันยากนะคะ บอกได้เลยว่ามันยาก เพราะว่า คือไพ่ในใจเนี่ยมันเป็น The Sun ก็จริงนะ แต่อันนี้มันเป็นแค่ความในใจของคุณที่คุณอยากจะให้มันสมหวัง อยากจะให้มันเปิดเผย เพราะว่า พระพระพระอาทิตย์เนี่ยมันก็คือการแสงส่องแสงสว่างถูกไหมคะ ก็คืออยากให้มันชัดเจน แต่ทีนี้ว่าไพ่มืดครึ้มของคุณเนี่ยมันเยอะนะคะ มันมีทั้งแปดถ้วย Hanged Man สี่ดาบ นะคะห้าถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพยายามยังไงก็ตามเนี่ยคุณพยายามมากนะ ที่ผ่านมานะคะ พยายามเลยนะคะเอ่อทำดีที่สุด อยากจะเอาใจเขาให้มากที่สุดนะคะ อยากให้เขาเนี่ยเอ็นเอียงมามากที่สุด แต่ว่ามันก็ยากนะ เพราะว่านะคะไพ่มันมี ยังไม่เห็นความสมหวังตรงนั้น แต่ถามว่ามี passion นะ ร้อนแรงมากๆค่ะ มีทั้งไพ่หนึ่งคทา มีไพ่ The Sun นะ ความ hot หรือว่าความมี passion ต่อกัน มันก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่ามันมันอยู่ในความมืดนะคะ เออ เป็นแสงสว่างเล็กๆในความมืดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยังไปถามว่ามันไปต่อได้ไหม มันก็ไปต่อได้นะคะ หรือคุณอยากเลิกอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังไม่ยอมเลิกนะคะ เขาก็จะตามง้อตามงอนคุณเนี่ย ถึงแม้คุณ อ่ะ หงมองว่าคุณเองอ่ะไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานะนี้นะหงอยากจะทำให้มันถูกต้อง อยากที่จะให้มันดี เนี่ย หันหลังหนีก็แล้ว บางทีก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะ ถึงแม้คนนี้จะเขาดีๆกับเราก็ตาม แต่ว่าเขาก็ยังจะตื้อนะคะ เขาก็จะตื้อคุณกลับมานั่นแหละนะ ด้วยความที่มันมี passion มีไพ่ Devil ไพ่ Lover มันก็ทำให้คุณตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักนะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้สำหรับคนที่เดทกันอยู่หรือกำลัง คบกันอยู่นะคะ ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย แต่งงานกันแล้วระวังก็ต้องระวังนะคะ ระวังไอ้ไอ้ความรักหรือว่าจะมีคนที่เขาเด็กกว่าเนี่ยนะพยายามเข้ามานะคะ พยายามเข้ามาหลอกล่อนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Devil นะคะ จะเข้ามาทำให้คุณแบบ จะเรียกว่าอะไรอะสมมติเข้ามาทำให้แฟนคุณเคลิ้มอะนะคะ ก็เขาอาจจะเข้ามาทำให้คุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือตัวแฟนคุณ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ลักษณะนี้ขึ้นมา ส่วนคนที่เป็นโสด <coughs> ขอโทษนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ ก็ ช่วงนี้ <coughs> อาจจะยังไม่ลืมความรักเก่าๆนะ ก็คืออยากจะมีความรักนะ คือความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ แต่ว่า คนโสดก็ยังไม่ลืมความ บางทีคบกับคนใหม่หรือว่าคุยกับพยายามที่จะลองเดท แต่ว่าคุณก็ไปคิดถึงเอาไปเทียบกับแฟนเก่า มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ คุณก็จะเอาไปคิดถึงแต่เรื่องแฟนเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดที่พยายามที่จะมีเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ หงอยากให้คุณเนี่ย อืม ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบคบใครใหม่ก็ได้ ให้เรารู้สึก ฮีลลิ่งก่อนนะคะ เออ ให้มันความเจ็บปวดหรืออะไรให้มันหายก่อนก็ได้ แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่แฟร์ ไม่แฟร์กับคนที่เขาเข้ามาใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักก็มีประมาณเท่านี้เนาะ ก็นะคะ ดูแลกันไปนะ ขอให้มีความสุขละกันนะคะ ปราศจากความทุกข์นะคะ ก็พบกันใหม่ปีหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ